ค่ำคืนมืดลงครั้งใด ทำฉันหัวใจไหวหวั่น คำสัญญาที่ให้กัน นั้นไม่จางหายไป เก็บคืนวันที่เอ่ยอ้อนออก คงไว้ในอ้อมกอด แม้เราต้องห่างกันแสนไกล สูดลมหายใจกล่อมหัวใจ ปลอบขวัญให้คืนกลับมา ใครหนอใคร พรากพาขวัญไปอยู่ที่ใด อยากมีกันเหมือนดังวันก่อน พร่ำรักชวนใจอ่อน พารำพันครวญเรียกคืนหาเธอ ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมายายหนอล่องลอยหลุดไป อยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมยายไม่ถึงไม่คืนกลับมา ฝากไว้ไม่เจอนานแล้วไม่เจอ วอนให้คืนกลับมา ยังคงหายใจมีหัวใจ แต่เหมือนจะไม่ว่างเปล่า สุดแสนไกลไปแสงดาว หวังว่าเธอไกลกัน ไอรักนั้นในวันก่อน ยังย้อนเดินดังเงา เฝ้ารอเธอจะกลับมาหาที ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมายายหนอล่องลอยหลุดไป อยู่ในไหนช่วยบอกได้ไหมยายไม่หนอไม่คืนกลับมา ฝากไว้ไม่เจอนานแล้วไม่เจอ วอนให้พากลับมา เฝ้ารอเธอจนหัวใจแทบขาด ลมเพลพอทัดเพลอเราพราก ยังรออยู่ตรงนี้ไม่ห่าง